การนอน นะเริ่มต้นจากให้รู้จักออกกำลังกายแบบไหนก็ได้ให้ออกกำลังกายให้ได้
ให้เคลื่อนไหวให้ได้
เนี่ยให้เคลื่อนไหวให้ได้ออกกำลังกายแบบไหนยกขาอย่างเดียวก็ได้ยกมืออย่างเดียวก็ได้ นะไม่จำเป็นต้องไปวิ่ง บอกให้เขาออกกำลังกาย อันที่สอง ขี้ให้ออก นะมะเร็งได้ออกมาอันที่สามพยายามหัวเราะให้ได้ ถ้าหัวเราะเมื่อไหร่มะเร็งก็เฉาเมื่อนั้นแต่ถ้าเมื่อไหร่เราเฉาเมื่อนั้นมะเร็งก็หัวเราะเลย มะเร็งก็ดีใจติดปีกปั๊บปั๊บปั๊บแล้วต้องขยันหายใจ
เดี๋ยวแต่
ต้องใช้กัญชาช่วยหัวเราะ
อย่าง ข้อที่สำคัญที่สุด
นะต้องขยันหายใจก็ นะวันละ10 ทีก็ได้หรือ20 ทีก็ได้คือหายใจลึกๆ
อ่ะแล้วถ้าผมหายใจทั้งวันนะ
ไม่ใช่
ฟัง
ก็
หายใจ
ให้ดีก่อนดิฟังให้ดี
ดีแล้ว
อ่ะ
ขยันหายใจคือหายใจลึกๆยาวๆแล้วก็หยุด แล้วก็ปล่อยออกแล้วก็หยุดให้ได้อย่างน้อย10 ครั้งวันหนึ่ง
หาของกินที่จีนไม่ง่ายเอา
โอ้ยง่ายเรามีพวกเยอะแยะไลออนจีนเยอะแยะ
เลย
เออจะหาไม่เจอ
โอ้ มันจะหาไม่เจอดิมันอยู่ไหน
ตรงที่เขตการศึกษาเนี่ยผู้ว่าก็มา
<laughs> สพท
ได้ทุกคนนะก็เหมือนเนี่ยนะเวลานั้นมาจุดศูนย์รวมตรงเนี้ย
เด็กมันต้องขนมาตั้ง15 คนนะขนมาลำบากนะ
อ๋อมันต้องเด็กเหรอ
เอ้าคุณรับมอบเด็กก็ต้องเอามาใส่
เด็กมา เออเดี๋ยวถ้าเกิดสายตามันไม่ได้เด็กจะได้รู้ไม่วันนี้เราทำอะไรครับเก็บค่า
ไม่ได้เราก็ต้องไปแก้
1 2 3
อะไรเนี่ยเก็บค่าอะไร
ตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่คะ
4 5 6 7 8 9 10 11 12ใครขาดคนวะ
หาทุน ค่ะ
เออเออ
อ่ะตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่
ทำไรทำไรทำไร
อันนี้เงิน
สนับ
เก็บสนับสนุนสารานุกรมไทย ฉบับสอบ สำหรับปีนี้ นะสารานุกรมเล่มใหญ่5 เล่มเล่มเสริมอีก6 เล่มตอนนี้เก็บเงินสดได้มาแล้ว 12,000
อ่าอ่าอ่า
14,000 ไปเลย
เป็น 14,000
ไม่
ทั้งหมด7 คน
เก็บมาแล้วก็ได้มา 14,000
อ่าแล้วก็เชิญชวนสมาชิกในสโมสร
ทีนี้ก็เป็นหน้าที่นายกแล้ว ผมหน้าที่เก็บตังค์
โทรหาคุณสี
โอ
หน้าที่นายกกับ
้
พูดสิพูดหน่อย
นายก คือถ้า ผมไม่ได้เป็นนายกผมเก็บตังค์หน้าที่เก็บตังค์ตัว
อ่า
อ่า
หน้าที่ชวนนายกนายกต้องเป็นคนชวนเพื่อนสมาชิก
อ่า
ว่าให้ร่วมบริจาค
อุตส่าห์จะให้อาวุโสคุงช่วยพูด
เออ เออ
อาวุโส
โอ้ยอาวุโสไม่โอเค
ก็ต้องให้นายกพูดก่อนไง
คุณน่ะบริจาคโลหิต แล้วก็อีกตัวหนึ่ง คุณจะไปจัดงานโรงเรียนเขาต้องของงบด้วย
เท่าไหร่จัดงานโรงเรียนเขาต้องใช้งบเท่าไหร่
ก็ตีไว้ประมาณสัก5,000อยู่ไหม
ไม่อยู่แล้ว
เบรก
2,000ก็อยู่
ก็ตีของไปก่อนที่
ขอไปก่อนแล้วเหลือไว้
ไม่ 2,000 ก็อยู่
ไม่อยู่หรอก
ไม่
มัด
เฮ้ยนายกไม่ต้องยก
แล้วก็กิจกรร
ก็กิจกรรมมอบแว่นตา
มถัดมานะคะจะเป็นกิจกรรมมอบแว่นตาให้กับเด็กนักเรียนนะคะของงบในการสนับสนุนกิจกรรมเป็นอาหารเบรก
เอาสาม เป็นเบรกหรือค่าใช้จ่าย
เป็นเบรก ค่ะ
3,000
3,000 บาทค่ะ
อนุมัติ
อนุมัติครับ